อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิวะฮดะอัศศอลาตุวัสสลามอะลามันลานบียะบะดะอัมมาบะดุพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของ Meem ครับเกี่ยวกับเรื่องของอธิบายหนังสือบทเรียนที่สำคัญสำหรับมนุษยชาติก็คือเล่มนี้ เดิมแล้วเนี่ยก็คือหนังสือดูรูสมุฮิมมะลิอามะตินอุมมะของเชคอับดุลอาซีซอิบนุบาส ซึ่งเป็นหนังสือที่ดีมากครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ไว้ใช้สอนชาวบ้านที่จะมาต่อยอดพื้นฐานในระดับที่สูงยิ่งขึ้นหรือว่าเอาไปเป็นบทเรียนในการสอนให้กับ คนอาวามตามมัสยิดได้ นั่นเอง พี่น้องครับผมเนี่ยได้เกริ่นเชคอับดุลอาซีซอิบนุบาสเนี่ยท่านได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นเรื่องของอัลกุรอานและหลังจากนั้นท่านก็มาลงรายละเอียดเรื่องของหลักการศรัทธาอัลกุรอานที่มุสลิมควรจะท่องจำนั่นก็อยู่ในยุสอัมมานะครับตั้งแต่วัดดูฮาจนถึงอันนาสเนี่ยอันนี้ต้องควรจะต้องท่องจำ และในขณะเดียวกัน นะครับเมื่อเราเข้าใจอ่านกุรอานได้มีการเข้าใจเรียบร้อยทำความเข้าใจเรียบร้อยนะครับให้เข้ามาสู่หลักการศรัทธาการเชื่อต่อพระผู้เป็นเจ้าซึ่งวันนี้ครับพี่น้อง อยู่ใน อี พี ที่สิบสาม อยู่ใน อี พี ที่สิบสาม เรื่องหลักการศรัทธาโดยเป็น point หลักพื้นฐานนะครับ หรือเรียกว่าอุซูลุนอีมานหรือว่าอัรกานุนอีมานมีทั้งหมดกี่ประการมีทั้งหมดหกประการ ที่เป็นรากฐานแห่งการศรัทธามีทั้งหมดหกประการข้อที่หนึ่งครับการศรัทธาต่อต่ออัลเลาะห์สองการศรัทธาต่อ อ่าการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์สามการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์สี่การศรัทธาต่อบรรดานบีห้าการศรัทธาต่อ วันสิ้นโลกนะครับและก็หกการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความดีความชั่วนะครับพระเจ้ากำหนดมาทั้งสิ้น หกประการนี้คือพอยต์พื้นฐานที่มุสลิมทุกคนจะต้องศรัทธา นะครับไม่อนุญาตให้ปฏิเสธแม้แต่ ข้อเดียวไม่อนุญาตเลย ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในองค์ประกอบหลักการศรัทธาข้อที่สอง หลักการศรัทธาข้อที่สองก็คือการศรัทธาต่อมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์คือใครมาลาอิกะห์มาทำไมและก็มาเพื่ออะไรนะครับมาลาอิกะห์เนี่ยก็คือ พวกเขาเนี่ยจะอยู่ในโลก ของเขาเรียกเกฟ โลกสิ่งเร้นลับ อัลลอฮ์ทรงสร้างพวกเขามาจากแสงสว่างครับที่เรียกว่านูรุน อัลลอฮ์สร้างมาลาอิกะห์มาจากแสงสว่าง โดยที่พวกเขาจะเชื่อฟังอัลลอฮ์และก็ไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของพระองค์พวกเขามีวิญญาณ นะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้นะครับใช้คำว่ารูฮุนกุดุสแปลว่าวิญญาณอันบริสุทธิ์และมีเรือนร่าง พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวนะครับญาอิลินมาลาอิกะติรุซูลันอูลีอัจนิฮะตินมัสนาวะซุลาสวะรุบะ ยะซีดูฟินคอนกิมายะชา พระองค์อัลลอฮ์จะทรงแต่งตั้ง อัลลอฮ์ทรงทำให้มาลาอิกานั้นเป็นรุซูลันเป็นผู้นำสารครับหน้าที่ของมาลาอิกาคือผู้นำสาร เป็นผู้นำสารหรือผู้ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์มาลาอิกะห์นั้นจะมีสองปีก มีสามหรือมีสี่หรือมากกว่านั้นตามที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงประสงค์ที่จะสร้างแท้จริงดังกล่าวนั้นบ่งบอกว่าอัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสรรพสิ่ง นะครับดังนั้นเนี่ย อามานะห์ของมุสลิมแม้ว่าเราจะไม่เคยเห็นมาลาอิกะห์นะ แต่เราพิสูจน์อย่างชัดเจนแล้วว่าอัลลอฮ์นั้นเป็นพระเจ้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าด้วยกับการพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์ ด้วยกับการพิสูจน์อิสลามเชิงประจักษ์เรียบร้อยเมื่อเรายอมรับแล้วเราเป็นพระผู้เป็นเจ้าเราก็จะต้อง step ต่อมาสิ่งที่อยู่ในอัลกุรอานที่ถูกกล่าวด้วยกับพระดำรัสของอัลลอฮ์นั้นเราต้องศรัทธาตามแบบอัตโนมัติ ก็หนึ่งในนั้นก็คือการศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์นั่นเอง อย่างเช่นมาลาอิกะห์ก็จะมีหลายท่าน มีเป็นแสนแต่ที่เราจะต้องลงรายละเอียดก็คือตามที่กล่าวอยู่ในอัลกุรอานโดยระบุชื่อเช่นท่านยิบรีนท่านยิบรีนเนี่ยเป็นผู้นำวะฮีมาให้กับท่านนบีและบรรดารอซูลก่อนหน้ามีกาอีลและอิสรอฟีนนะครับและคุณลักษณะของบรรดามาลาอิกะห์พวกเขานั้นจะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งใดๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาดและจะทำตามบทบัญญัติของพระองค์อัลลอฮ์ที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้บัญชา นะครับ ทีนี้ บางส่วนนักวิชาการก็ได้เอามาอธิบายรายละเอียดอย่างเช่นมาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮ์มีทั้งหมดแปดท่าน และยิบรีนเป็นผู้นำสารมาให้กับบรรดานบีมีกาอีลรับหน้าที่นะครับ เรื่องดูแลฟ้าฝนอากาศนะครับเราจะต้องศรัทธาตามที่กล่าวมาในอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีตามรายงานที่ถูกต้องโดยไม่มีการปฏิเสธดังนั้นครับมันจะเป็น point นะครับสามอย่างนี้ องค์ประกอบแห่งการ ส่งสาร ต้องมีมาลาอิกะห์ผู้ส่งสารจากพระผู้เป็นเจ้า องค์ประกอบต่อมาครับหลักการศรัทธาข้อที่สามการศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ เราจะต้องศรัทธาว่าคัมภีร์นั้นหมายถึงคำพูดของอัลลอฮ์จริงไม่ใช่เป็นการเปรียบเปยขึ้นไม่ใช่เป็นแค่เพียง ความหมายอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วมันถูกประทานลงมาไม่ใช่สิ่งถูกสร้างครับอัลกุรอานหรืออย่างอื่นเตารอตอินญีลทั้งหมดคือกะลามุลลอฮ์ทั้งสิ้นไม่ใช่สิ่งถูกสร้าง เราจะต้องศรัทธาต่อดังกล่าวนั้นครับตามชื่อที่อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวเอาไว้และเราจะต้องศรัทธาว่าแท้จริงอัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์เล่มเดียวเท่านั้นที่มายกเลิกคัมภีร์ทั้งหมดก่อนหน้า ถ้ามีใครถามว่าคัมภีร์เล่มสุดท้ายชื่อคัมภีร์อะไรเราก็จะตอบว่าคัมภีร์อัลกุรอานแปลว่าอินญีลเตารอตทั้งหมดนี้อัลกุรอานมายกเลิกแล้วนะครับไม่สามารถที่จะใช้ได้ ไม่สามารถที่จะใช้ได้ ก็จะมีชื่อเตาชื่อคัมภีร์เช่นเตารอตอินจีนซาบูรและคัมภีร์ของนบีอิบรอฮีมที่ถูกเรียกว่าคัมภีร์ซุฮุฟ และของคัมภีร์ซุฮุฟของท่านนบีมูซา ต่อมาครับองค์ประกอบหลักการศรัทธาข้อที่สี่ก็คือการศรัทธาต่อบรรดานบี นะครับบางท่านไปแปลนบีว่าศาสดา นะครับอันนี้ก็บางคนก็บอกว่ามีปัญหาไม่อนุญาตให้แปลบ้างหรืออะไรบ้างอันนั้นเป็นในเชิงความหมายนั่นเอง ทีนี้ประเด็นคือเราจำเป็นต้องศรัทธาว่า แท้จริงบรรดานบีทุกคนต้องเป็นมนุษย์ นบีนั้นจะต้องเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ได้มีความพิเศษในด้านการสรรสร้างบริหารจัดการจักรวาลไม่ใช่ นะครับ และก็ไม่อนุญาตให้เคารพภักดีอิบาดะห์ต่อ ต่อนบีด้วย หมายถึงไปกราบนบีไม่ได้นะครับ เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแต่งตั้งและบัญชาให้นบีเนี่ยมาเพื่อที่จะบอก และให้วะฮีมาเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมและก็ช่วยเหลือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพวกเขาได้ทำตามหน้าที่ของพวกเขาและตักเตือนแก่ประชาชาติและก็เผยแผ่คำดะวะห์ ในการเชิญชวนสู่อันอิสลามเพื่อกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง เราต้องศรัทธาในสิ่งที่นบีนำมาก็คืออะไรครับคัมภีร์จากอัลลอฮ์ โดยผ่านใครญิบรีลก็คือมาลาอิกะห์นั่นเองแปลว่าสามส่วนนี้มีส่วนสำคัญก็คือมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันปฏิเสธส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ได้ นะครับ ปฏิเสธส่วนหนึ่งส่วนใดไม่ได้และทีนี้ครับนบีท่านแรกชื่อนบีอะไรนบีอาดัมนะครับและถ้ารอซูลท่านแรกชื่อว่านัวตลอดทั้งหมดเนี่ยนบีและรอซูลเนี่ย ผู้ที่เป็นคอติมุนอัมบิยะก็คือนบีท่านสุดท้ายชื่อว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและทุกบทบัญญัติที่มาก่อนหน้านบีนั้นถูกยกเลิกด้วยกับการมาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรดารอซูลที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานที่ถูกเรียกว่าอุลุลอัซมี รอซูลที่มีความอดทนมากที่สุดมีความหนักแน่นมากที่สุด มีอยู่ห้าท่าน นะครับมีอยู่ห้าท่าน อยู่ในซูเราะห์อัชชูรอและอันอะซาบก็คือหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสองนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามสามนบีอิบรอฮีม สี่นบีมูซาห้านบีอีซา นะครับอันเนี้ยท่านต้องรู้ไว้เพราะถูกกล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานข้อที่ห้าครับองค์ประกอบหลักการศรัทธาข้อที่ห้าก็คือการศรัทธาต่อวันปรโลก เพราะสิ่งที่บรรดานบีนะครับถูกรับบัญชามานะหนึ่งยืนยันว่าเราเป็นพระเจ้าองค์เดียวโดยผ่าน มาลาอิกะห์นำคัมภีร์มาให้และในคัมภีร์จะกล่าวถึงเรื่องวันปรโลกด้วยครับว่าโลกหน้ามีจริงเพื่อไปทวงถามว่าสิ่งที่มันเป็นความยุติธรรมในโลกนี้เมื่อท่านไม่ได้โลกหน้าท่านต้องได้ครับ นั่นคือพระเจ้าทรงวางมา ไว้อย่างดีเยี่ยม การศรัทธาต่อวันปรโลกนะครับหรือวันสิ้นโลกเนี่ย รวมถึงการศรัทธาทุกสิ่งที่ท่านนบีได้นำมากล่าวเกี่ยวกับโลกหลังเอ่อโลกหลังความตายเช่นการสอบสวนในหลุมฝังศพการเป่าแตนะครับแล้วก็มีการฟื้นคืนชีพของมนุษย์จากหลุมฝังศพการมีตาช่างตาชูและก็สมุดบันทึกความดีความชั่วและก็สะพานแม่น้ำที่ขาวบริสุทธิ์หรือว่าบ่อน้ำนั่นเอง และการไก่เกลี่ยช่วยเหลือนะครับก็คือเรื่องของการชะฟาอะห์และก็เรื่องนรกสวรรค์นะครับและ ที่สำคัญเลย ในโลกหน้าผู้ศรัทธาจะได้เห็นพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริงใครต้องการอยากเห็นพระเจ้าบางคนบอกว่าฉันไม่เชื่ออัลลอฮ์มีจริงอยากเห็นอัลลอฮ์ถ้ามี ประเด็นคือง่ายๆครับท่านลองมารับอิสลามอยากเห็นอัลลอฮ์ไหม รับอิสลามและโลกหน้าท่านจะได้เห็น หลังความตาย ข้อที่หกครับ องค์ประกอบหลัก การศรัทธาข้อที่หกก็คือการกำหนดสภาวะการ การกำหนดหรือกอดอกอดัรนะครับข้อนี้มีทั้งหมดสี่ระดับด้วยกัน กอดอกอดัรตามแนวทางอะลิสุนนะห์มีทั้งหมดสี่ระดับครับ หนึ่งครับความรู้ สองการจดบันทึกสามพระประสงค์ของอัลลอฮ์สี่การสรรสร้างของพระองค์ นะครับความรู้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวนะครับว่ายะละมุมาบัยนะอัยดีฮิมวะมาคอลฟะฮุมพระองค์อัลลอฮ์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลัง แปลว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ความรู้ของพระองค์อยู่ทุกที่ครับ ไม่มีที่ใดที่จะเว้นจากความรอบรู้ของพระองค์ได้ และไม่มีสิ่งใดที่อัลลอฮ์ทรงไม่รู้ ทุกอย่างอยู่ภายใต้ความรู้ของพระองค์ ข้อที่สองการจดบันทึกครับก็คือต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปากกา จดบันทึกทุกสรรพสิ่งไว้ก่อนหน้าแล้วจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ว่าวะมามินกออิบะตินฟิสสมาอิวัลอัรฎิอิลลาฟีกิตาบิมมุบีน และไม่มีสิ่งใดจะซ่อนเร้นในชั้นฟ้าและผืนพิภพเว้นแต่มันจะอยู่ในการบันทึกอันชัดแจ้ง ข้อที่สามครับพระประสงค์ หรือเรียกว่ามาชีอะห์ก็คือศรัทธาว่าสิ่งใดที่มันจะเกิดขึ้นต้องอยู่ภายใต้พระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอนไม่มีสิ่งใดที่อัลลอฮ์ ทรงประสงค์และมันจะไม่เกิด ถ้าประสงค์และมันต้องเกิดและสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ไม่ประสงค์ สิ่งนั้นก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ว่าวะมาตะชาอูนะอิลลาอันยะชา อัลลอฮ์ และพวกเจ้า จะไม่ประสงค์ปรารถนาสิ่งใดเว้นแต่อัลลอฮ์จะทรงประสงค์ให้มันเกิดขึ้น หมายความว่าอายะห์ดังกล่าวนี้ยืนยันว่าพวกท่านก็มีพระประสงค์มีความต้องการในขณะเดียวกันพระองค์อัลลอฮ์ก็ทรงมีความต้องการและมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่ออัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้มันเกิดขึ้น และสุดท้ายครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสรรสร้างทุกสรรพสิ่งอันค่อนกูพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้กล่าวไว้ว่า คอลิกุกุลลิชัยพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง นั่นเอง วัลลอฮุคอละกอกุมวะมาตะอ์มะลูนและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงสร้างพวกท่านและสร้างในสิ่งที่พวกท่านได้กระทำด้วย จากโองการดังกล่าวนี้นะครับสี่ระดับแห่งการกำหนดอัลลอฮ์ทรงรู้ อัลลอฮ์ทรงบันทึกเอาไว้ อัลลอฮ์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์ทรงสรรสร้าง สี่อย่างอยู่ในเรื่องการกำหนดแห่งพระผู้เป็นเจ้านั่นเอง นะครับอินชาอัลลอฮ์หวังว่าพี่น้องน่าจะได้ความรู้ความเข้าใจอย่างเรียบง่ายและสามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาหาความรู้ได้นะครับอันนี้เป็นหลักความเข้าใจความเชื่อพื้นฐานของบรรดามุสลิมทุกคน นะครับตอนนี้ถึงช่วง Meem สามคำถาม อี พี ที่สิบสามแล้วครับ คำถามที่หนึ่งครับ มาลาอิกะห์ถูกสร้างมาจากสิ่งใด มาลาอิกะห์ถูกสร้างมาจากสิ่งใดกอไก่ไฟขอไข่ดินคอควายแสงสว่าง คิดว่าไม่ยากนะครับถือว่าเป็นคำถามที่เป็นการทวนความรู้เก่าด้วย สอง คัมภีร์ใดที่มายกเลิกบรรดาคัมภีร์ก่อนหน้าครับ กอไก่อัตเตารอต ขอไข่อันอินจีน คอควายอันกุรอาน คำตอบมีข้อเดียวนะครับ และข้อที่สามครับนบีท่านใดที่เป็นอุลุลอัซมีนบีท่านใดที่เป็นอุลุลอัซมีกอไก่นัว ขอไข่ยูซุฟ คอควายยะฮยา นะครับอันนี้ต้องจำเพราะทั้งหมดนี้นะครับเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานที่แม้แต่เด็กฟัรดูอีนบางทีแต่ผมแนะนำนะฟัรดูอีนอย่างเดียวก็ไม่พอต้องไปต่อยอดนะครับ ฟัรดูอีนอย่างเดียวไม่พอต้องมีการต่อยอดความรู้ ต้องอยู่กับเราทุกลมหายใจนะครับอินชาอัลลอฮ์ใครก็ตามที่ตอบถูกทั้งหมดอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวมีรางวัลส่งไปให้ยันหน้าบ้านเลย นะครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนพี่น้องทุกท่านขอเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในศาสนาและก็ริสกีให้มากนะครับ ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนวะบารักัลลอฮุฟีกุมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์